วันนี้มีลูกค้าอยากทดสอบมหินทรา 50 แรงม้าครับ
อันนี้เกียร์ high ได้นี่ ใส่เกียร์ M ครับ M สัก M2 ก็ได้ M3 ก็ได้ โว้ว
อาจจะยังไม่ชินกับระบบของรถครับ เพราะคันที่ขับประจำระบบไม่เหมือนกับคันนี้ครับ
มาลองดูครับ กับมหินทรา 50 แรงม้า ปกตินี่ใช้ L50 อยู่แล้วครับผม เดี๋ยววันนี้มาลองดูเป็นไง โอ้สีอยู่ไปเบิดเลยได้นี่
ระบบก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับผม เกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยแต่ช่วงความเร็วเกียร์นี่มีให้เลือกเยอะกว่าครับกับมหินทรา 50 แรงม้าของเรา มีชุดเกียร์เดินหน้า 12 ถอยหลัง 12 ครับ มีเกียร์มาให้เยอะกว่าครับ แล้วก็แรงม้าเท่ากันก็จริงนะ แต่แรงบิดเยอะกว่าครับ ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ 198 นิวตันเมตรที่รอบ 1,260 RPM ครับ แรงบิดให้มาเยอะดีมากครับนะครับ แรงบิดเยอะในรอบต่ำนะครับ แทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งเลยก็ว่าได้ครับพละกำลังของรถนี่มันไปได้สบายๆเลยนะครับนี่นะครับ ผู้ขับขี่นี่อาจจะยังไม่ชินกับชุด control ครับ ตัวนี้ control มันนิ่มครับแตะนิดเดียวก็ไปครับ สนใจครับแล้วก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ย50 แรงม้าเหมือนกัน มันจะต่างกันได้ไงครับคิมหันวันนี้ขอมาลองดูหน่อยละกันนะครับ มันจะต่างกันจริงอย่างที่คิมหันว่าหรือเปล่าครับนี่ครับมาลองดูกันได้ครับ
ลองอยู่มาผีดูครับผม มาเลยดันเย็นๆมาเลย
ไม่มาลองขับจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันแรงจริงอย่างที่คิมหันโม้หรือเปล่านะครับนี่มันลองที่หน้างานจริง ๆ เลยครับ
อยู่มาเลยครับผมบ่ต้องย่านอยู่มาเลยครับ
ก็น่าจะเกรงใจคิมหันหรือเปล่าครับ บอกว่าดันมาหนักๆได้เลยครับนี่ครับดินแข็งๆดันมาเน้นๆหนักๆได้เลยครับนี่ครับ สงสัยจะเกรงใจคิมหันจะเกรงใจรถใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ มาลองได้เต็มที่เลยนะครับนี่ครับ อยากให้รู้พละกำลังจริง ๆ ของเขานะครับ กับมหินทรา 50 แรงม้าคันนี้ครับ เวลาเปรียบเทียบการใช้งานกับรถคันที่ขับอยู่ จะได้รู้การเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงอะครับนะครับ ลองดูได้เต็มที่เลยครับ
มันเป็นจังไงครับ โอ้โห
ถ้ามันจะต่างก็จะต่างที่สเปคอะครับผม เพราะว่าตัวนี้เครื่องยนต์ใหญ่ครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 2,979 ซีซี ไม่มีเทอร์โบครับ ตัวนี้ให้แรงบิดอยู่ที่ 198 นิวตันเมตรที่รอบ 1,260 RPM น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ 2 ตัน 2 รวมชุดดันดินหน้าอยู่ที่ 2 ตัน 7 นะครับ หนักเอาเรื่องครับเนี่ยครับน้ำหนักตัวเปล่ามันก็เยอะครับ ล้อหน้าขอบ 20 ครับ หน้ายาง 9.5 ครับ ล้อหลังขอบ 28 หน้ายาง 14.9 ครับ ก็ให้มาใหญ่เอาเรื่องครับ รับประกันชิ้นส่วนภายในทั้งหมด 4 ปี 3,000 ชั่วโมงครับ โอ้โห ก็รับประกันโหดๆเอาเรื่องครับ ราคาค่าตัวเขาก็ไม่แรงครับ อยู่ที่ 690,000 แถมฟรีชุดดันดินหน้าครับ ก็น่าสนนะครับ น่าใช้อยู่ครับกับราคานี้
ล่องใส่สามล่องเบิ่งก็ได้ครับผม เอาอยู่ได้อยู่ครับผม แอนครับ ลองเบิ่งดูสิเขาทาบ่พวก
งานแห้งๆก็ดูจะว่าจะได้เปรียบอะครับ แต่ถ้าเอาไปทำนาน้ำนี่เสียเปรียบแน่นอนครับ เพราะน้ำหนักตัวเขาเยอะครับเนี่ยครับ การออกแบบของวิศวะเขาก็ออกแบบมาใช้งานเฉพาะทางของใครของมันครับ มหินทรา 50 เขาก็ไปในแนวนี้อะครับ ส่วน L50 เขาก็ไปอีกแนวหนึ่งอะครับเนี่ยครับเปรียบเทียบกันยากอยู่นะครับ เพราะ การใช้งานมันต่างกันนะครับ แล้วแต่ว่าผู้ขับขี่ผู้ใช้งานนะจะเลือกเอาไปใช้งานอะไรอะครับ คนใช้งานรถไถนี่น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่ารถไถแต่ละรุ่นมันออกแบบมาใช้งานต่างกันนะครับ ดูไม่ดีฟังไม่วิเคราะห์ดราม่าแน่นอนครับ คลิปอย่างนี้ครับที่มันก็ไม่สนใจครับ ช่างมันครับ แล้วแต่ครับคนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อครับ
บ่มีดับครับผม เจสซี่กับบ่ดับ อันนี้เจสซี่กับบ่ดับล่องใส่ซีล่องเมืองเนี่ย ครับผมใส่ซีล่องเมืองครับท่านผู้ชมครับ
เกียร์มีให้เลือกตั้ง 12 เกียร์ครับ ออกตัวเกียร์ M4 ครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบไปก็คือเกียร์ที่ 8 นะครับ ลองดูครับว่ามันเป็นไงครับ
บันไดครับแรงบิดสำรอง บ่มีดับ ฮิตกันหลาย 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 เจสซี่มันไปได้เสยอ่ะแต่ รอบมันบ่ถึงมันก็ หอบ เป็นตะมักอยู่ได้เนาะครับเนาะตัวนี้ก็ได้
สำหรับท่านใดที่อยากได้รถไถมหินทรา จอห์นเดียร์แล้วก็โลโวนะครับ ทักคิมหันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ข้างล่างคลิป 092-535-7371 ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ